สวัสดีครับ ฟาร์มอ้นใหญ่อมตะนครนะครับ จากที่เราดูคลิปอ้นเผือกใหญ่ไปแล้วนะครับ เราก็มาดูความแตกต่างนะครับ ของอ้นเผือกอีกสายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์นี้จะเป็นอ้นกลางนะครับ อ้นกลางรูปลักษณ์ภายนอกเขาจะน่ารักมากนะครับ เป็นอ้นที่ว่า หน้าสั้น หน้าสั้นแต่ว่าโครงสร้างจะเล็กนะครับ โครงสร้างจะเล็กกว่าอ้นใหญ่ ตัวนี้เป็นอ้น เผือกขาวตาดำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสีดั้งเดิมนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปค้างไว้ว่า เราจะดูสีดั้งเดิมเปรียบเทียบนะครับ นี่คือสีที่ เป็นสีขาวนะครับ สีขาวตาดำ สีดั้งเดิมเขาเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูสีดั้งเดิม ครับ นี่คืออ้นกลางนะครับ สีดั้งเดิมนะครับ นี่คืออ้นกลาง จะแตกต่างกับอ้นใหญ่นะครับ เรื่องสีลักษณะโครงสร้าง แตกต่างกันชัดเจนครับ เป็นสีขาวก็จะ แบบนี้นะครับ จะมีทั้งตา ดำแล้วก็ ตาแดงนะครับ เวลาเราคัดเลือกอ้นเผือกเราคัดยังไงนะครับ เราให้ดูที่ผิวพรรณเขาด้วยนะครับ ผิวพรรณเขาจะต้องเผือก ไม่มีกระไม่มีด่างนะครับ ให้ผิวเผือก ทั้งหมดทั้งตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือว่า ตาดำ สีในดวงตายังมีอยู่นะครับ แต่ถ้าเผือก 100% จริงๆ สีในดวงตาก็ไม่มีก็จะเห็น เป็น สีแดงนะครับ สีแดงก็คือพวกเส้นประสาทเส้นเลือดต่างๆของเขานั่นเองนะครับ แล้วเราจะไปดู ขาว อ้นกลาง ตาแดงกัน นะครับ ตัวนี้ก็คือขาวตาดำผสมกับ อ้นหิมะไว้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาวตาแดง ผสมกับอ้นหิมะ กับไม่ใช่ค่ะผสมกับอ้นแพนด้านะครับขออภัยครับ เดี๋ยว จะดู ลูกนะครับว่าจะออกมาทางพ่อหรือทางแม่นะครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ